วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่พรรคเพื่อไทย นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงการตั้งคณะทำงาน เจ็ด คณะของพรรคร่วมรัฐบาลทั้ง แปด ว่า หลังจากที่พูดคุยกันแล้วบรรยากาศน่าจะดีขึ้นในมุมสร้างความมั่นใจให้ประชาชนว่าเรามุ่งมั่นทำงานร่วมกัน เสียงตอบรับเป็นไปในทางที่ดี ทั้งนี้จากที่เรากำหนดแนวทางการทำงาน สิ่งที่ชัดเจนที่สุดคือเราต้องใช้วาระงานเป็นตัวกำหนดการทำงาน หลังจากที่เราทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันแล้ว ซึ่งมีทั้งหมด ยี่สิบสาม ข้อที่จะแปรเปลี่ยนเป็นวาระงาน โดยคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาล ที่มีนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นประธาน ซึ่งจะเริ่มประชุมนัดแรกในวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่พรรคเพื่อไทย ส่วนข้อสรุปเรื่องตำแหน่งประธานสภานั้น นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่า ทางคณะทำงานเริ่มเจรจากันตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยได้เริ่มมีการพูดคุยกันไปแล้วส่วนหนึ่ง ซึ่งจะไม่เกี่ยวข้องกับในส่วนของฝ่ายบริหาร เราเห็นว่าตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่สังคมคาดหวังว่าจะต้องไม่เกิดข้อขัดแย้งระหว่างพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทย โดยตำแหน่งดังกล่าวจะไม่ใช่โควต้าพรรคใดพรรคหนึ่ง ให้คณะเจรจาพูดคุยเสมือนเป็นพรรคเดียวกัน นอกจากนี้เมื่อถามว่าหากเกิดอะไรขึ้นกับนายพิธาซึ่งเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกล พรรคเพื่อไทยจะยังให้โอกาสพรรคก้าวไกลจัดตั้งรัฐบาลหรือไม่ นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าเรามัดกันแน่นและยังคงทำงานร่วมกันเหมือนเดิม ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น ส่วนรายละเอียดดูเป็นเรื่องๆไปว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร มีข้อกฎหมายรับรองอย่างไรหรือไม่